โยคะสี่ ภิกขุทั้งหลายโยคะสี่ประการนี้สี่ประการเป็นอย่างไร คือ กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ และอวิชชาโยคะ ภิกขุทั้งหลายก็กามโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษและอุบายเป็นเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะกามความเพลิดเพลินเพราะกาม ความเยื่อใยเพราะกามความหมกมุ่นเพราะกาม ความกระหายเพราะกามความเร่าร้อนเพราะกาม ความหยั่งลงในกามและความทะยานอยากเพราะกามในกามทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่ากามโยคะ ภิกขุทั้งหลายกามโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายก็ภวโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะภพ ความเพลิดเพลินเพราะภพ ความเยื่อใยเพราะภพ ความหมกมุ่นเพราะภพ ความกระหายเพราะภพ ความเร่าร้อนเพราะภพ ความหยั่งลงในภพ และความทะยานอยากเพราะภพในภพทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่าภวโยคะ ภิกขุทั้งหลายกามโยคะภวโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายทิฏฐิโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งทิฏฐิทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งทิฏฐิทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะทิฏฐิ ความเพลิดเพลินเพราะทิฏฐิ ความเยื่อใยเพราะทิฏฐิ ความหมกมุ่นเพราะทิฏฐิ ความกระหายเพราะทิฏฐิ ความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิ ความหยั่งลงเพราะทิฏฐิ และความทะยานอยากเพราะทิฏฐิในทิฏฐิทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่าทิฏฐิโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ เป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็อวิชชาโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริง ความไม่รู้ ความไม่หยั่งรู้ในผัสสายตนะหกย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่า อวิชชาโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ และอวิชชาโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรมอันเป็นบาป อันเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นเหตุให้เกิดในภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีทุกข์เป็นวิบาก มีชาติ ชรา และมรณะต่อไปอีก ฉะนั้นเราจึงเรียกว่า ผู้ไม่เกษมจากโยคะ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล โยคะสี่ประการ